ถ้าใครกำลังวางแผนตกแต่งบ้านในช่วงนี้ วันนี้เราจะพาไปชมไม้เทียมคุณภาพดี ราคาพิเศษที่บุญถาวรบางนากันค่ะ และนี่เลยค่ะพี่บีพนักงาน PC ประจำวัสดุนิยมค่ะ ถ้าลูกค้าเข้ามาที่บูธเราแล้ว ถ้าต้องการในส่วนของคำปรึกษาเพิ่มเติมเรื่องสินค้า หรือว่าราคาหรือว่าการติดตั้ง สามารถสอบถามทางพี่บีได้เลยนะคะ สินค้าร่วมรายการมีสต็อกแน่นทุกแบบเลยค่ะ ไม้พื้นภายนอก แบบร่องเล็ก ร่องใหญ่ ราคาจากปกติ 485 บาท ลดเหลือ 449 บาทต่อเส้นค่ะ ไม้ผนังภายนอกแบบลายเรียบปัดเสี้ยน ลดเหลือ 439 บาทต่อเส้น และแบบลายพิมพ์ไม้ลดเหลือ 449 บาทต่อเส้นค่ะ ไม้ระแนงตันหน้ากว้าง 1 นิ้ว ราคาลดเหลืออยู่ที่ 249 บาทต่อเส้น หน้ากว้าง 2 นิ้ว ราคาลดเหลืออยู่ที่ 399 บาทต่อเส้นค่ะ ไม้รั้วเราจัดโปรโมชั่นอยู่ 3 รุ่น ขนาดยาว 2 เมตร และรุ่นนี้คือรุ่นขายดี ลายไม้ลึก 3D ลดเหลือ 299 บาทต่อเส้นค่ะ ที่สาขาบางนา เรามีจัดสินค้าโชว์ครบทุกแบบ พร้อมทั้งพี่พนักงาน PC ที่คอยให้คำแนะนำอย่างละเอียดค่ะ โปรโมชั่นลดราคาทาหน้าร้อน มีถึงแค่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ช็อปครบ 3,000 บาทขึ้นไป รับฟรีแก้วน้ำพรีเมียมของทางวัสดุนิยมค่ะ รีบมาที่บุญถาวรบางนา โซนวัสดุนิยมกันนะคะ